ค่ะวันนี้เราขอเสนอผัดพริกแกงนะคะ ก็จะมีถั่วฝักยาวหอมหัวใหญ่ ใบมะกรูด ไก่ หอยแมลงภู่แล้วก็กุ้งนะคะ แล้วก็พริกแกงนะคะ แล้วก็น้ำมัน แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการ เจียวหอมนะคะ ผัด กระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมไปนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เอาพริกแกงลงไปผัดนะคะพี่พิมชอบเผ็ดค่ะ ก็เลยใส่เยอะๆค่ะ โอเคนะคะ ขอผัดพริกแกงก่อนค่ะ แล้วก็เนื้อไก่ลงไปผัดนะคะ โอเคค่ะ ง่ายๆนะคะ ใส่อาหารทะเลลงไปเลยค่ะ ก็ใส่น้ำตาลนะคะ ลงไปค่ะ เราตามด้วยน้ำปลานิดนึงก็ใส่
ตอนนี้เรา
ถั่วฝักยาวแล้วก็ต้นหอมหัวใหญ่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราเติมน้ำสักนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะก็เป็นหน้าตาผัดพริกแกงนะคะ อาจดูไม่สวยงามค่ะ แต่คือรสชาติการันตีค่ะ แซ่บเวอร์อร่อยค่ะ